ท้องใช้ได้ไหมคะ ท้องก็จะท้องสิวก็จะขึ้น <laughs> งงไปหมดแล้วแม่ หนูจะใช้อะไรได้ใช้อะไรไม่ได้นะคะ สตรีมีครรภ์หญิงให้นมบุตรใช้ Benzac ได้หรือไม่ ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ benzoyl peroxide ตัวนี้นะคะ มันถูกจัดอยู่ใน pregnancy category C ค่ะ ยิ่งพูดก็ยิ่งงงใช่ไหมล่ะคะ อันนี้นะคะดรีมต้องขออธิบายนะคะ ในเชิงเภสัชศาสตร์เป็นความรู้เบื้องต้นคร่าวๆค่ะว่า ยาทุกอย่างที่อุ้ย <laughs> ยาทุกอย่างที่มีอยู่ในบนโลกใบนี้นะคะ ไม่ใช่แค่เฉพาะเจ้า benzoyl peroxide Benzac อย่างเดียวเนี่ยนะคะ เขาจะถูกจัดหมวดหมู่ไว้ค่ะ ตามความปลอดภัยของทารกในครรภ์นะคะ ที่เราเรียกกันว่า pregnancy category นั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะมีทั้ง A B C D X นะคะ แต่เราจะไม่มาพูดคำนิยามซะทั้งหมดละคะ เอาไว้เดี๋ยวมีโอกาสหน้าก็แล้วกันค่ะ อาจจะมีคลิปนี้ออกมานะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องของ Benzac ค่ะ ว่ามันอยู่ใน category C ตัว C เนี่ย แล้วมันยังไงอ่ะเออทำไมต้องทำหน้าเออนะคะ ก็คือว่ามันต้องไม่ดีแน่ๆเลยอ่ะ คำนิยามของ category C นะคะ ก็คืออะไรก็คือว่าแปลว่าเขามีการศึกษาการทดลองนะคะ benzoyl peroxide ในสัตว์ทดลองค่ะ แล้วก็พบว่ามันมีความผิดปกติของตัวอ่อนในครรภ์ค่ะ และก็ไม่มีการศึกษานะคะ ในสตรีมีครรภ์ที่เป็นมนุษย์ค่ะเออหรืออีกกรณีหนึ่งนะคะก็คือว่าหนักไปกว่าอีกนะคะ ไม่มีการศึกษาเลยค่ะ ทั้งในสัตว์ทดลองนะคะ แล้วก็สตรีมีครรภ์ด้วยค่ะ ไม่มีเลย อันนี้เป็นอันโนนะคะ หนักกว่าเดิมอีกค่ะ แปลว่าอะไรคะ category C เนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นคุณหมอนะคะ เราก็จะพูดเป็นภาษาง่ายๆ เข้าใจง่ายๆ ก็คือว่าให้ลองไป weight ความเสี่ยงดูเอาเองค่ะ ว่าใช้ดีหรือไม่ใช้ดีอ่ะ ก็คือใช้ตามความจำเป็นนะคะ เพราะว่ายาตัวนี้นะคะ เมื่อเข้าอยู่ในหมวดหมู่ C ก็ เนาะห้าสิบห้าสิบอะอาจจะปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยไม่รู้ตัวใครตัวมันประมาณนี้ค่ะ เราก็จะต้องดูตามความจำเป็นจริงๆค่ะ ว่าคุณมันจำเป็นต้องใช้จริงๆไหมอะถ้าจำเป็นต้องใช้ค่ะ ก็ต้องลองเสี่ยงดูลอง take risk ดูนะคะเออค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่จำเป็นก็เลี่ยงได้ก็เลี่ยงไปเถอะ เลี่ยงไปใช้ตัว category ตัวอื่นนะคะ ที่เป็นตัว B หรือตัว A อ่ะมันจะดูปลอดภัยกว่า หายห่วงกว่า อุ่นใจกว่าประมาณนี้ค่ะ อย่างในเอกสารกำกับยานะคะ เขาก็ระบุเอาไว้ค่ะว่าควรจะใช้ Benzac นะคะ ในสตรีตั้งครรภ์เมื่อมีความจำเป็นอย่างชัดเจนค่ะ เออ คือยังไงล่ะ เขาก็เตือนเราไว้แล้วไง เพราะว่ามันอยู่ใน category C ถูกไหม ก็ให้ไป take risk ดูนะคะ ก็ไม่เกี่ยวกับฉันนะ ฉันถือว่าฉันเตือนแล้วค่ะ ว่าให้ใช้ตามความจำเป็น เออ ค่ะ ดังนั้นตรงนี้ค่ะก็ต้องขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแพทย์ผู้จ่ายยานะคะ ถ้าถามว่าเป็นสไตล์ของหมอดรีมเองเนี่ย เออ นะคะ จะทำยังไง จะจ่ายดีไหมนะคะดรีมเขาบอกว่าไม่เอาค่ะไม่สู้ถอย <laughs> นะคะ เออ เราไปเลือกอื่นตัวอื่นดีกว่าไหมคะ คือมันจะได้เป็นความสบายใจของทั้งทางคุณแม่เอง แล้วก็คุณหมอเองด้วยนะคะ เออ ก็ตัดปัญหาไปเลยค่ะ ไม่ต้องไปใช้มัน ไปเลือกตัวยาตัวอื่นก็ได้ที่มันเป็น เอออยู่ใน category B นะคะ เออ มันยังโอเคกว่าค่ะ